ถ้าอยากใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปด ชั่วโมง ให้ทำตามนี้ค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่ผู้ติดตามฟิวลิ่งเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้ติดตามที่เพิ่งหัดใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าผู้ติดตามที่ใส่คอนแทคเลนส์มานานแล้ว เพราะว่าตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญจากจักษุแพทย์หรือว่าคุณหมอนะคะ เขาแนะนำว่าไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปด ชั่วโมงเนาะโดยเฉพาะในประเทศไทย แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะในการใส่คอนแทคเลนส์แบบว่า overtime หรือว่าเกิน แปด ชั่วโมง เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยของเขาค่อนข้างจะมีคุณภาพนะคะ สามารถใส่ได้ แปด นะคะถึง สิบหก ชั่วโมงเลย ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ฟิวลิ่งมีข้อมูลยืนยันนะคะเดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างไว้ให้เนาะซึ่งเป็นข้อมูลที่แบบว่ามาจากเว็บไซต์ที่เขียนเกี่ยวกับสุขภาพตาโดยตรงเลย แล้วสำหรับในประเทศไทยล่ะคะถ้ามีน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่านักเรียนนะคะ ที่ทำงานอยู่นะคะ หรือว่าเรียนอยู่หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะต้องใช้เวลาเกิน แปด ชั่วโมงเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง ไหนใครอยากรู้แล้วช่วยพิมพ์อยากเรียนหน่อยเร็วโอเค ถ้าอยากเรียนแล้วช่วยแชร์คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเรียนกันค่ะ หลังจากที่ฟิวลิ่งได้รับคำถามนี้จากทางบ้านนะคะ ล่าสุดฟิวลิ่งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฟิวลิ่งก็เลยอยากจะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ fix ปัญหานี้จริงๆ เพราะว่ามีน้องๆบางคนเนี่ยที่อยากจะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ให้แบบถูกต้องแล้วก็สะอาดปลอดภัยใช่ไหมฟิวลิ่งก็เลยได้ไปรวบรวมนะคะ สูตรที่ฟิวลิ่งเคยใช้นะฟิวลิ่งเองก็เป็นคนหนึ่งที่บางครั้งสมัยก่อนนะคะ จะต้องใส่คอนแทคเลนส์เกิน แปด ชั่วโมง แล้วจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะรักษานะคะ หรือว่ายืดอายุการใช้งานของดวงตาของเรานะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็ safe ที่สุดฟิวลิ่งก็เลยจะมาแจก ห้า สูตรนะคะ ที่ฟิวลิ่งรวบรวมแล้วก็คิดค้นขึ้นเองนะคะ ซึ่งมาจากประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพตาที่ฟิวลิ่งเคยร่ำเรียนมานะ แล้วก็อันไหนที่ฟิวลิ่งรู้สึกว่าฟิวลิ่งไม่มั่นใจเนี่ยฟิวลิ่งก็จะหาข้อมูล paper นะคะ จากคุณหมอมายืนยันก่อน ซึ่งถ้าใครอยากทราบเครดิตเนาะสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในบล็อกของฟิวลิ่งเลยเพราะฟิวลิ่งจะเขียนกำกับไว้นะว่าข้อความประมาณนี้ฟิวลิ่งได้เอาข้อมูลยืนยันมาจากคุณหมอคนไหนนะคะ ก็สามารถตามไปอ่านได้โอเค ไหนใครพร้อมจะเรียนเราบ้างเร็วเลย intro มาหลายรอบแล้วนะ ใครชอบคลิปแบบคลิปยาวๆ หรือว่าคลิปสั้นๆนะคะ หรือว่าคลิปแนวตั้งหรือว่าคลิปแนวนอนสามารถพิมพ์มาบอกฟิวลิ่งได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ฟิวลิ่งทดลองทำคลิปแนวตั้งดู เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้ฮิตไง เริ่มต้นที่ข้อ ห้า กันก่อนเลยนะคะ ถ้าอยากใส่คอนแทคเลนส์ให้นานเกิน แปด ชั่วโมงนะคะ ลองเปลี่ยนน้ำยาคอนแทคเลนส์ดู ที่เขาเคลมไว้เลยนะ บนตัวกล่องว่าสามารถที่จะใส่คอนแทคเลนส์ได้นานขึ้นถึง สิบหก ชั่วโมงนะคะ ที่ฟิวลิ่งกล้าแนะนำแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ระดับโลกที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะฟิวลิ่งไม่ได้แบบว่าเอ่อ พี อาร์ หรือว่าอะไรนะ แต่ว่าล่าสุดมีน้องถามมาก็เลยแนะนำไปนะ ถ้าใครอยากใส่คอนแทคเลนส์ได้นานกว่านั้นนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูเนาะ ขออนุญาตไม่พูดชื่อยี่ห้อนะคะ แต่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ ข้อ สี่ นะคะ ให้ลองเปลี่ยนมาใช้คอนแทคเลนส์แบบรายวันดูค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ฮิตมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์แบบรายวันเนี่ยตามข้อมูลที่ได้ไปอ่านมานะจากเว็บไซต์ของคุณหมอในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เขียนแล้วก็เคลมไว้เลยนะคะ ว่าสามารถใส่ได้นานถึง แปดถึงสิบหก ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ว่าฟิวลิ่งไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยมียี่ห้ออะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ต้องลองไปเช็คดูเนาะว่าแบบรายวันอันไหนที่มันใส่แล้วสบายตานะนี่ก็แล้วแต่คนเนาะว่าใส่ยี่ห้อไหนแล้วก็สบายตา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเลือกใส่คอนแทคเลนส์ที่มีอย.ไทยด้วยนะคะ ข้อ สาม นะคะ ให้พกน้ำยาหยอดตาไว้หยอดระหว่างวันค่ะ แต่ต้องเป็นน้ำยาหยอดตาแบบที่ไว้ใช้หยอดเวลาใส่คอนแทคเลนส์เท่านั้นนะคะ และต้องเป็นยี่ห้อที่มีอย.ไทยเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะซื้อหรือว่าใช้งานต้องศึกษาวิธีการใช้งานนะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ว่าจะเป็นการสอบถามเภสัชกรนะคะ หรือว่าปรึกษาจากจักษุแพทย์หรือว่าหมอตาของคุณก่อนใช้งานด้วยค่ะ ข้อ สอง นะคะ ให้ถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้วก็ล้างค่ะ แล้วก็ใส่ใหม่ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องที่สุดถ้าไปตามร้านขายแว่นนะคะ หรือว่าไปปรึกษาหมอตาเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีนี้มาค่ะ และคุณต้องมั่นใจนิดนึงค่ะว่าในระหว่างกิจกรรมที่คุณถอดแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ใหม่เนี่ยจะต้องเป็นบริเวณที่สะอาดนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่คุณใช้อยู่ในตอนใช้เนี่ยจะต้องสะอาดแล้วก็ช่วย save นะคะ เชื้อโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันถ้าคุณไม่ได้ถอดแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ที่บ้านค่ะข้อ หนึ่ง เปลี่ยนมาใช้คอนแทคเลนส์นะคะที่ผลิตในโซนยุโรปนะคะ หรือว่าอเมริกาค่ะ อันนี้เป็น trick ส่วนตัวของฟิวลิ่งเลยนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ทำตามก็ได้ลองไปคิดตามดูนะ เพราะฟิวลิ่งเองก็เป็นคนหนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานแล้วก็เกิน แปด ชั่วโมงเหมือนกันสมัยตอนเด็กๆเนาะ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลสุขภาพตา แล้วก็วิธีการใช้คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยก็เคยทำนิสัยแย่ๆมาเหมือนกันจนทุกวันนี้เนี่ยฟิวลิ่งไม่สามารถที่จะใส่คอนแทคเลนส์ที่ผลิตในโซนเอเชียได้แล้ว เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกระคายเคืองตามาก อันนี้ฟิวลิ่งไม่ได้รู้สึกไปเองนะ แต่ตาฟิวลิ่งมันไม่รับแล้ว ซึ่งล่าสุดนะคะฟิวลิ่งใส่ยี่ห้อที่ผลิตในประเทศเอ่อ K ใช้คำว่า K นะไม่อยากไม่อยากจะพูดประเทศอะไร เพราะว่าในประเทศไทยคอนแทคเลนส์ที่นำเข้าเนี่ยผลิตมาจากประเทศนั้นเยอะนะคะ พอฟิวลิ่งใส่เนี่ยคอนแทคเลนส์มันไม่ติดกับตาฟิวลิ่งแล้วนะคะฟิวลิ่งก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่คอนแทคเลนส์ที่ผลิตมาจากโซนเอเชียเลย แล้วก็ฟิวลิ่งเคยใส่ยี่ห้อที่แบบดังระดับโลกมากๆเลยนะคะ แต่ฐานผลิตเนี่ยอยู่ในเอเชียเหมือนกันฟิวลิ่งใส่ก็คือแบบใส่ได้ไม่เกิน สาม ชั่วโมงอ่ะก็ต้องถอดนะคะ ก็เลยนั่นแหละ หลังจากที่ลองเปลี่ยนมาใส่คอนแทคเลนส์ที่ผลิตในโซนอเมริกาแล้วก็ยุโรปถึงแม้ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ฐานผลิตอยู่คนละที่อ่ะมันก็รู้สึกใส่สบายตากว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็น trick ส่วนตัวของฟิวลิ่งเลยนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ลองทำตามดูค่ะ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะว่าถ้าใครอยากใส่คอนแทคเลนส์ที่เกิน แปด ชั่วโมงให้ทำตามข้อหนึ่งอันนี้นะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ แต่หลังจากที่ทำเนี่ยฟิวลิ่งรู้สึกว่าใส่คอนแทคเลนส์ได้สบายตาแล้วก็นานขึ้น เพราะว่าคอนแทคเลนส์ในต่างประเทศอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยถูกดีไซน์มาให้สามารถใส่ได้นานถึง สิบหก ชั่วโมง แล้วก็เขาผลิตจากวัสดุที่ดีมีคุณภาพนะคะ แล้วก็การเลือกคอนแทคเลนส์ของฟิวลิ่งเนี่ยฟิวลิ่งจะไม่ค่อยดูที่วัสดุนะ หรือว่าค่าอมน้ำใดๆฟิวลิ่งจะเลือกดูจากโซนโรงงานนี่แหละ เพราะว่าหลังจากที่ฟิวลิ่งใช้เกณฑ์นี้แล้วเนี่ยฟิวลิ่งเหมือนแบบใส่คอนแทคเลนส์ได้ถูกกับตามาก แล้วก็ใส่สบายตามากค่ะ ตั้งแต่ที่ฟิวลิ่งได้เข้ารับการเรียนรู้นะคะ เทคนิคการใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยรวมไปถึงเทคนิคการดูแลสุขภาพตาอื่นๆ จากต่างประเทศนะคะทำให้เรียนรู้เลยว่า Product ต่างๆ ที่ผลิตในต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาแล้วก็โซนยุโรปเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานในการผลิตค่อนข้างสูงมาก แล้วก็เขาจะทำวิจัยเนี่ย paper ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบหลายๆรอบนะคะ ด้วยวัสดุตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะวิจัยไม่รู้กี่ paper เราทำให้ฟิวลิ่งรู้สึกมั่นใจนิดนึงเวลาที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่จากต่างประเทศ แต่ว่าฟิวลิ่งก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าที่มีอย.นะ ถ้าจะต้องใส่กับตานะ ก็ยังเน้นเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอย.ไทยอยู่ค่ะคำถามนี้จากทางบ้านนะคะ เป็นปัญหาที่ฟิวลิ่งแทบจะนั่งไม่ติดเลยแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจเลยนะคะ ใช้เวลาศึกษาอยู่นานมากๆ แล้วก็พยายามหาข้อมูลที่จะรับรองสิ่งที่เราจะนำมาพูดในวันนี้นะคะ ฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ฟิวลิ่งสอนหรือว่าสูตรที่ฟิวลิ่งสอนในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่มี paper หรือว่าคุณหมอนะคะ รองรับแล้วสามารถนำไปปรับใช้ดู แต่ว่าถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์แล้วรู้สึกมีอาการแบบว่าไม่สบายตาหรือว่ามีอาการตาแดงยังไงพี่ฟิวลิ่งก็ยังแนะนำนะคะ ให้คุณไปพบคุณหมอหรือว่าจักษุแพทย์ใกล้บ้านคุณค่ะ โอเค แล้วก็คำถามนี้จากทางบ้านดีมากๆเลย แล้วก็ฟิวลิ่งก็ขอบคุณน้องคนนั้นใหญ่เลยนะคะ ที่ส่งคำถามนี้มาให้ฟิวลิ่งเพราะว่าคำถามของคุณมีค่ามากๆเลย เพราะว่าเวลาเราสงสัยอะไรเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันสามารถช่วยคนหลายๆ คนบนโลกนี้ได้เยอะเลยนะ หลังจากที่ฟิวลิ่งได้ทราบคำถามใช่ไหมอย่างที่ฟิวลิ่งบอกฟิวลิ่งก็ รีบหาคำถามนะคะ มาสอนต่อเลย เพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่คนไทยที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมีปัญหามากๆเลยถามว่าฟิวลิ่งรู้ได้ยังไงนะคะ เพราะว่าจากคอมเมนต์ทางบ้านนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนั่นแหละถามมาเยอะมาก แล้วก็ฟิวลิ่งพยายามศึกษาข้อมูลในไทยก็จะไม่มีคุณหมอคนไหนหรือว่าใครนะคะ ออกมาแนะนำที่วิธีที่น่าเชื่อถือได้ในการใส่คอนแทคเลนส์ให้เกิน แปด ชั่วโมง เพราะส่วนใหญ่เขาก็ไม่แนะนำกันนะ ในต่างประเทศก็จะไม่ค่อยมี แต่เขาก็จะมีงานวิจัยอยู่ว่าถ้าทำอย่างนี้ก็จะช่วยให้ตาชุ่มชื่นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะคะ โอเคสำหรับทุกคนทางบ้านนะคะ ใครที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ แล้วมีปัญหาอะไรสงสัยอะไรรีบพิมพ์คำถามของคุณนะคะ มาหาฟิวลิ่งได้ใต้คลิปนี้เลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยถ้าเราสงสัยอะไรแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็สามารถช่วยคนทั้งโลกได้แล้วนะคะ แล้วก็โอเค ถ้าคุณอยากเจอฟิวลิ่งอีกในคลิปหน้านะคะ เพื่อที่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสุขภาพตาแล้วก็คอนแทคเลนส์หรือว่ากลับมาตอบคำถามของคุณนะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดติดตามฟิวลิ่งแล้วใน Facebook นะคะ หรือว่าใครที่ดูอยู่ทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับสุขภาพตาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่า passion ของฟิวลิ่งช่วงนี้ก็คืออยากให้คนไทยมีสุขภาพตาดีนะคะ ส่วนใครที่อยากจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องสำอาง หรือว่า vlog หรือว่าเที่ยวกินต่างๆฟิวลิ่งก็ยังมีอยู่นะคะว่าฟิวลิ่งชอบทำค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ Feeling Queen Eye Master ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน contact lens แล้วก็สุขภาพตาหนึ่งเดียวในประเทศไทยคนนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ก่อนไปฟิวลิ่งขอให้คุณมีสุขภาพตาที่ดีรวมไปถึงใส่คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ สัญญากันนะ โอเคสำหรับวันนี้ฟิวลิ่งต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย